ครับผมวันนี้ผมมีโอกาสแวะมาเยี่ยม บ้าน คุณแม่เบิร์น ครับผมแล้วก็คุณพ่อ แล้วก็น้องออฟครับวันนี้มาเยี่ยมน้องออฟพรชัย เสาศรี มนุษย์ยักษ์ที่เป็นข่าวโด่งดัง เมื่อปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยม วันนี้น้องจีน่าครับน้องจีน่าเป็นหลานสาวคุณแม่เวิร์น โตเป็นสาวแล้วตอนนี้ สูงใหญ่ นะครับส่วนนี้ก็น้องออฟพรชัย เสาศรีครับผม ทราบว่าเพิ่งมาจากกรุงเทพครับเนี่ย ครับ ไปหาหมอที่ไหนครับแม่
ที่โรงพยาบาลพระเทพค่ะ
โรงพยาบาล อ๋อครับ
พระเทพจ้ะ
โรงพยาบาลพระเทพแล้วคุณหมอว่าไงบ้าง
ไม่ได้คุยกันเลยกับหมอ กับพ่อหมอคุยกับพยาบาลที่ไปด้วยเลยจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ หมอเขาว่าไงบ้างครับเกี่ยวกับสุขภาพ
เห็นหมอเอกบอกว่าปีวันที่ 19อะไรนะ ลืมไปแล้ว
เดือน
พฤศจิกาไม่ใช่ 19อะไรนะ
560
560อ่ะไปอีกครั้งหนึ่งจ้ะ จ้ะ บอกก้อนอ่ะมันยังไม่หยุดโตต้องดูตอนนั้นก่อน
ครับผม แล้วน้องออฟเป็นไงบ้างครับ ลุกไม่ไหว กินอะไรได้อร่อยเหมือนเดิมไหม กินได้เยอะไหม ลดลง หมอไม่ให้ยากระตุ้นอาหารนะ ไม่เดี๋ยวน้ำหนักจะเพิ่ม อยากเดินได้ แล้วคุณหมอว่าไงบ้างมีโอกาสจะเดินได้ไหม ไม่ไหวแล้วอึดอัดทรมาน ครับ ก็ดีแล้วนะคุณหมอก็ดูแลนะ ดูแลอย่างดี
ครับ
แล้วก็คุณแม่มีอะไรอยากจะพูดถึง น้องออฟบ้าง
ไม่รู้จะ
ไม่รู้จะพูดยังไงอยากจะให้ดี
อยากจะให้เดินได้อะไรได้มันคงเป็นไปไม่ได้จ้ะ
ก็ต้องทำใจนะ
จ้ะ
เพราะว่าป่วยมานาน
จ้ะช่วงนี้ก็คือขอบคุณในมูลนิธิพระเจ้าอยู่หัวส่วนพระองค์แล้วก็มูลนิธิพอสวจ้ะที่ได้ติดตามดูแลตลอดจ้ะขอบคุณค่ะ
ใหญ่
อะไรลูกเอ้ย
บัตรเฮ้ยกะปี้กะลอก ใหญ่
รถเลย
โซเน
เป็นไงบ้างน้องออฟร่างกายตอนนี้
ดีครับ
อ๋อปวดแข้งปวดขาปวดตัวไง
ข้างมือ ยืดไม่ได้เจ็บหัวเข่า
ยืดไม่ได้มันเจ็บหัวเข่า
ครับ
ต้องพักงอๆนิดนึง อ๋อ
จ้ะ หาจุดจับมา
กินข้าวยังครับเมื่อเช้า
ไม่ได้กินนะกินข้าวต้ม
กินข้าวต้มหมดไปกี่อันละ
สาม สาม
3 อัน
ครับ
โอ้โหข้าวต้มเนี่ย3 อันแล้วครับ
ครับ
ไม่ต้องกินข้าวเลย
ไม่หิวเลย
แล้วกลางวันล่ะ
กลางวันก็กิน ข้าวบ้างกินขนมบ้างนะครับ
อ๋อ
ซื้อขนมมาไว้
มีคนมาเยี่ยมบ้างไหมหลังจาก
มีครับ
เรื่อยๆนะ
ครับเรื่อย
มาจากที่ไหนบ้าง
ๆอ๋อคนในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อมาเยี่ยม
ครับไม่ เขาซื้อขนมซื้ออะไรมาฝากบ้าง บางคนก็ให้คนละร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ไปหาหมอที่กรุงเทพใจดีไหม
ใจดีครับ
ใจดีนะให้กำลังใจออฟดีนะ
ครับ ครับ
ออฟอยากหายเร็วๆนะ
อยากครับ
ไม่อยากนอนอย่างนี้แล้ว
ไม่อยากแล้ว
อ๋อนี่ครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ น้องจีน่ามาก วันนี้ให้เกียรติมาเยี่ยมถึงบ้าน
จ้ะขอบคุณค่ะจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องออฟ
ก็มีแบบนี้ที่พระองค์ช่วยดูแล
แม่น้องออฟนะ
จ้ะ
ครับ
คิดถึงลูกไหม
ครับ
คิดถึงลูกไหม
ที่ผมจำได้อยู่
แต่ลูก
จำได้